ก็อาหารมาครบแล้วนะคะ คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนเนาะแม่เนาะว่าคือร้านนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ละกันเนาะที่อยากจะชวนมานะคะที่นี่เป็นจังหวัดพิจิตร
อา ใช่ใช่ พิจิตรค่ะ
ใช่ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนะคะร้านตั้งอยู่ในอำเภอเมือง
อ่าใช่ ร้าน
อืม
แบ็กกราวนะคะใช่
แบ็คกราวด์คาเฟ่
ใช่
อืม
ร้านน่ารักมากจะบอกว่ามีทั้งอาหาร
โซนอาหารแล้วก็โซนกาแฟ
แล้วก็โซนเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มใช่
เนาะ น่าทานเนี่ยในระหว่างที่พูดคุยอ้อขออนุญาตทานข้าวไปด้วยดีกว่าแม่เพราะว่าหิว
ได้ เป็นสถานที่แนะนำเลยนะคะสำหรับทุกคนที่มาเที่ยวพิจิตรนะคะ
ใช่
ร้านนี้ร้านแนะนำกับข้าวน่าทานมากเดี๋ยวเราจะพามาชมอาหารแต่ละอย่างที่เราสั่งกันมาเขาบอกว่าเป็น signature ของร้าน
ใช่
เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ
คือไปเที่ยวไหนจริงๆพิจิตรมันเป็นเมืองเล็กๆนะครับที่เอาตรงๆคือแบบ คนก็จะมองว่าเอ้ยแค่ขับรถผ่านขับไปผ่านมาใช่แต่จริงๆแล้วพิจิตรมีเสน่ห์แล้วก็น่าหลงใหลมากนะคะ
ค่ะจะเป็นทางผ่าน เมืองรองที่มีเสน่ห์ค่ะ
ใช่ จริงๆตัวนี้นะคะเป็นของโปรดอ้ออีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นตัวกุ้งผัดกะปิสตอใช่ไหมคะแม่
อันนี้อะไรน้องอ้อสั่งอะไรมา ใช่ค่ะกุ้งผัดสะตอ
อ่าเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวอ้อจะลองชิมดู
จริงๆแล้วมันเมนูเนี้ยเมนูเป็นเมนูทางใต้
ใช่ไหม
แต่สะตอมันมาทางใต้แต่น่าจะคาดว่าเจ้าของร้านน่าจะเป็น
อืมอืมอืม ใช่อันนี้เราคาดว่านะคะเพราะว่าอาหารที่สั่งมาส่วนใหญ่มันจะออกไปทางใต้นะคะ
เราคาดว่าเราอาหาร ทางใต้พริกแกงนี่ทางใต้เลย
อืม
โอ้ยน่ากินอ่ะ
อร่อยเลย
อร่อยเลยใช่ไหม
อร่อยค่ะอร่อยจริง
นี่คือเมนูแนะนำของทางร้านอีกหนึ่งอย่างนะคะ
อืม
เมี่ยงคำค่ะซึ่งจะประกอบไปด้วยมะพร้าวคั่วนี่คือแบบว่าที่ไหนที่เด็ดนะร้านไหนร้านอร่อยต้องพิสูจน์กันด้วยน้ำเมี่ยงเนาะน้ำเมี่ยงเพราะว่าน้ำเมี่ยงเนี่ยคือจะพิสูจน์ได้ว่าเมี่ยงคำของร้านไหนอร่อยหรือไม่อร่อยแต่นี่คือเขาแนะนำเลยนะคะว่าเมนูแนะนำคือเมี่ยงคำ
อืม ต้องสั่ง
ต้องสั่งเป็นเมนูที่ต้องห้ามพลาดค่ะ
เอาแม่ลองไหม หยิบได้ไหม
และสิ
หยิบเลย
นี่คือเป็นเมนูสุขภาพล้วนๆเลยนะคะน้องอ้อ
ใช่
นี่ดูสิน้ำเมี่ยงต้น
โอ้เขามากเลยอะ
ตอนนี้นะ นี่ทำเมี่ยงคำนี่อร่อยมากเลย ถูกไหมครับคุณผู้ชม
โอ้ เป็นยังไงแม่
อร่อย อร่อยจริงๆค่ะ
อร่อยใช่ไหม
ค่ะเพราะ หอมกะปิแบบกะปิเนี่ย
ไม่เสียแรงที่สั่งนะเพราะว่าพี่เขาบอกว่ามันเป็น signature ของร้านนะคะคือต้องสั่ง
อืม
มาที่นี่ก็คือต้องสั่งเมี่ยงคำเนาะ
อืม อือฮึ
อ่ะเดี๋ยวอ้อไปเมนูต่อไปเดี๋ยวลองชิมอันนี้ดูนะคะอ่ะตัวนี้นะคะอีกเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะก็เป็นตัว อ้อไม่แน่ใจว่าเขาเรียก แกง แกงปูหรืออะไรสักอย่างนี่แหละอ้อไม่ค่อยเซียนชื่อนะคะแต่ว่าหน้าตาแบบนี้แหละถ้าเกิดว่ามา
แกงคั่วปูใบชะพูค่ะ
อ๋อแกงคั่วปูใบชะพูเห็นไหมว่า
ค่ะใช่
อ้อว่าใช่แน่ๆเจ้าของร้านน่าจะเป็นทางฝั่งคนใต้ใช่
คนใต้ เลยค่ะนี่แล้วปูกันเชียงนะคะนี่ปูก้อนอย่างนี้เลยค่ะเต็มๆเลยค่ะดูค่ะปูจริงๆปูเผ็ดร้อนมาก
อืม แบบก้อนเลยอะ เอาตรงคือ อยากจะนำเสนออีกหนึ่งเมนูอันนี้คือ ชื่อแปลกมากเขาเรียกถามพนักงานเลยว่าแบบทำมาจากอะไรนะคะนี่คือน้ำพริกมะอึก
น้ำพริก
แต่ละภาคอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าที่เนี่ยก็คือเรียกว่า
มะอึก
น้ำพริกกะปิมะอึก
อืม
เออเอาว่าเอาเนี้ยน่าสนใจ
จริงๆแล้วดูเหมือนว่าเป็นน้ำพริกธรรมดาใช่ไหมกะปิแต่จริงๆแล้วเขาใส่ลูกมะอึกไปด้วยลูกมะอึกเป็นยังไงน้องอ้อ
อืม กลมๆอะค่ะถ้าเกิดโซนอีสานแถวบ้านอ้ออะคือเขาอะจะเอาไปตำใส่ส้มตำแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาเอามาทำเป็นน้ำจิ้มน้ำพริก
ส้มๆอ
เออน่าสนใจอ่ะเดี๋ยวอ้อลองเลยดีกว่า
ืม โอเค
เรียกอะไรของอันนี้
เอ๊ะเดี๋ยวพี่สาขอลองด้วยดีกว่าค่ะ
อ่ะอ้อลอง
อันนี้พี่สาแบบอยากลองมาก
อืมเดี๋ยวลองนิดนึง
ผักเยอะมากเลยนะแล้วก็แหนม
รสชาติของเขาจะออกเปรี้ยวๆค่ะ
แซมด้วยปลาทูเปรี้ยวเหรอ
อาจจะใช่ไหมอาจจะเปรี้ยวเพราะว่ามันเป็นด้วยความที่เป็นมะอึกมันจะเปรี้ยวๆนิดนึงเพราะว่าเมาๆแห้งๆมานี่ผ่านเลยค่ะเมนูนี้ถือว่าโอเค
อืม <laughs> เป็นเมนูสุขภาพอีกเมนูหนึ่งนะเพราะว่าทานด้วยคู่กับผักลวกผักสดแล้วก็ผักลวกนะคะ
อืมใช่ ใช่ค่ะ
เมนูสุดท้ายนะคะ ยำไข่ปู ไข่ปูเน้นๆเลยอ้อดูส
อืม น่ากินมากเลยอะค่ะเอาว่าน่าจะสั่งนะอีกเมนูนึงเลยอะ
ิ สั่งแน่นอน ยำไข่ปูแล้วก็ใส่มะม่วงนะคะก็
ไข่ปูเยอะมากนะแม่ดูดิโอ้โหไข่ปูเยอะมาก
ดูสินี่เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
อ่ะลองดูสิ
อืม ไม่สั่งก็สั่งเอาพูดเลยพูดเลยมะม่วงไม่ได้เปรี้ยวมากแล้วคู่กับไข่ปูที่มันๆผสมกันได้อย่างดีเลยค่ะ
อร่อยใช่ไหมคะ อ่ะ ได้เลยใช่ไหมแม่ สุดท้าย
ร้านมายากไหมอ้อ
จริงๆร้านเนี่ยอย่างที่บอกค่ะมันอยู่ในตัวเมืองพิจิตรนะคะถ้าเกิดว่ามาพิจิตรก็ลอง search ตาม map ดูมันขึ้นชัดเจนมากมาง่ายนะคะแล้วก็ทริปนี้เรามาท่องเที่ยวนครสวรรค์พิจิตรพิษณุโลกเรามาโดย
อืม
Fortuner ใช่ไหมแม่อืม
ใช่ที่จอดรถสะดวกค่ะ Fortuner ที่รถใหญ่รถเล็กจอดได้สะดวกมาก
ใช่ค่ะ ข้างหน้าจอดได้สบายมาก
ค่ะใช่
ใช่ค่ะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว
อ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราต้องลุยแล้วนะคะเพราะว่าหิวมากชิมไปอย่างคำอย่างคำเล่นได้ดีมาก
เราต้องลุยค่ะ <laughs> อันนี้เดี๋ยวเราจะตัดเต็มแล้วค่ะเมื่อกี้เราชิมไปอย่างละคำนะคะ
ใช่ก็ ใช่ค่ะก็ฝากคลิปนี้ไปด้วยนะคะสำหรับคนที่มาเที่ยวทางโซนนี้แล้วไม่รู้ว่าจะไปเที่ยวร้านไหนอันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะที่ฝากไว้ให้กับแฟนเพจเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเค งั้นก็เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนหิวมากเลยแม่
สำหรับ หิว <laughs> บ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบา ย
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you, I remember moments.